ก็ซิล่าออนไลน์คือมีออนไลน์แล้วนะเป็นวิีโอเกมแบบผู้เล่นหลายคนที่เปิดตัวเดิมพฤศจิกาย,ยนพันเก้าร้อยเก้พัฒนานโดยมิติกเอ็นเตอร์เทนเมนต์และซินทอโพลิสอินเตอร์แอคทีฟเกมนี้เปิดให้บริการ <Playstation S 2> เฉพาะบนแพลตฟอร์มเกมสตอร์มซึ่งเป็นบริการเกมออนไลน์ในขณะนั้นโดยที่เห็นว่าเซตติ้งเนี่ยเป็นก็ซิล่าอย่างเก้าเก้าแปดเลยนะครับเด็ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลบอบทบาทที่หลากหลายเช่นเล่นเป็นทหารทีมภารกิจกำจัดลูกก็ซิล่าและเป็นนักพิธิศาสตร์ ที่ต้องการเก็บตัวอย่างเลือดจากลูกกอซิล่าและตัวลูกกอซิล่าเองที่พยายามปกป้องตัวเองและเติบโตจนกลายเป็นกอซิล่าตัวใหญ่โดยถึงบทนักข่าวด้วยที่ต้องการถ่ายภาพความุ่นไวยโดยหมวดการเล่นเนี่ยก็จะมีทั้งแบบ free for all team deathmatch capture the flag โดยถึงหมวดพิเศษอย่าง exstatica s c a p e r o m new york city the last man standing โดยตัวเกมเนี่ยถูกประกาศครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมพัพพนหกร้อยเก้าสิบแปดโดยใช้เวลาพัฒนานเกือบหนึ่งปี โดยนนำไปจัดแสดงในงาน e t 1998ดีนเดฟลินผู้ในการสร้างและผู้รูปเขียนบทภาพยนตร์ก้อน1998เนี่ยก็มีส่วนในโปรเจกต์นี้ด้วยแต่แล้วก็ตามกระแสตอบรับนั้นอีทยสารคอมพิวเตอร์เกมมิ่งเวลิลด์ให้คะแนนเกมนี้2เต็ม5โดยวิรจ์ว่าเกมเพลย์เสียงและกราฟิกและแบบมุมมองมุมคนที่3นั้น่อนข้างดูธรรมดาไปและมันสามารถปรับมุมมองได้และดูเหมือนเป็นเวอร์ชันหลายผู้เล่นของดิโรโบที่ด้อยคุณภาพและบวกกับที่เกมนี่มันมาจากหนังที่ล้มเหลวด้วยเนาะ